จักรวรรดิโรมันถือเป็นหนึ่งในอารยธรรมที่ทรงอิทธิพลที่สุดในประวัติศาสตร์โลก มรดกของพวกเขายังคงสืบทอดมาจนถึงทุกวันนี้ ตั้งแต่กฎหมายและสถาปัตยกรรม ไปจนถึงภาษาและศาสนา ในช่วงรุ่งเรือง จักรวรรดิโรมันได้แผ่ขยายครอบคลุมพื้นที่กว้างใหญ่ของยุโรป แอฟริกาเหนือและตะวันออกกลาง และเป็นส่วนสำคัญของการพัฒนาโลกโบราณ แล้วทำไมกรุงโรมถึงเกิดขึ้นตรงจุดนั้น เอ็มสมเหตุผลก็คือพื้นที่บริเวณแม่น้ำไทเบอร์ มีข้อได้เปรียบหลายประการ นอกจากแม่น้ำจะเป็นเส้นทางคมนาคมที่สำคัญ และยังเป็นเส้นทางการค้าซึ่งเชื่อมโยงพื้นที่ต่างๆเข้าด้วยกัน สิ่งนี้เอื้อให้ผู้คนยุคแรก สามารถแลกเปลี่ยนสินค้าและสร้างเครือข่ายเศรษฐกิจที่เข้มแข็งได้ แต่ไม่ใช่แค่แม่น้ำอย่างเดียวที่ทำให้ที่นี่น่าสนใจ บริเวณรอบโรมยังมีเนินเขา7ลูก ซึ่งช่วยป้องกันศัตรูได้โดยธรรมชาติ เนินเขาเหล่านี้เป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ดีในการตั้งรับทำให้ป้องกันการรุกรานได้ง่ายขึ้น เมื่อเวลาผ่านไป หมู่บ้านเล็กๆ ก็เริ่มก่อตัวขึ้นริมแม่น้ำและบนเนินเขา หมู่บ้านเหล่านั้นขยายตัวทั้งในแง่ขนาดและความสำคัญ จนกระทั่งหลอมรวมเป็นเมืองเดียวในที่สุด ที่ซึ่งเคยเป็นเพียงชุมชนเล็กหลายแห่งก็กลายเป็นกรุงโรม that form Owaninger Don't been to flying forward and crawling and mountain upstrang and foaming หลังจากหมู่บ้านรอบแม่น้ำไทเบอร์รวมกัน จนกลายเป็นกรุงโรม ก็เริ่มยุคของการจัดระเบียบและการปกครอง โรมปกครองด้วยสิ่งที่อาจเรียกได้ว่าเป็นสภาประชาชน ซึ่งก็คือวุฒิสภา Senaten แต่ต้องชี้ให้ชัดว่านี่ไม่ใช่ระบอบประชาธิปไตยอย่างที่เราคิดในปัจจุบัน วุฒิสภาประกอบด้วยชนชั้นสูงที่เรียกว่า Patricier ซึ่งเป็นตระกูลร่ำรวยและทรงอิทธิพล พวกเขาเป็นเจ้าของที่ดิน มีเงินทอง และมีอำนาจควบคุมสังคมอยู่แล้ว คนยากจน ที่เรียกว่า Plebejer ในช่วงแรกแทบไม่มีอำนาจทางการเมืองเลย พวกเขาต้องปฏิบัติตามกฎหมาย และคำตัดสินที่ Patricier กำหนด โรมในยุคนั้นจึงเป็นสังคมที่ชนชั้นสูงเป็นผู้กุมอำนาจ ขณะที่ประชาชนส่วนใหญ่แทบไม่มีสิทธิ์มีเสียง โครงสร้างการปกครองของโรมมีลักษณะเฉพาะ และลำดับอำนาจที่ชัดเจน จุดสูงสุดคือกงสุลสองคน ซึ่งได้รับเลือกจากวุฒิสภาและปกครองร่วมกันเป็นเวลา1 ปี เพื่อป้องกันไม่ให้ใครคนใดคนหนึ่งมีอำนาจมากเกินไป ทั้งสองจึงแบ่งหน้าที่กันเดือนนี้ คนหนึ่งเป็นผู้นำอีกเดือนก็สลับกัน วิธีนี้ช่วยถ่วงดุลและตรวจสอบกันในตัว หน้าที่หลักของกงสุลคือการบังคับใช้กฎหมาย และรักษาความสงบเรียบร้อยในจักรวรรดิ อีกทั้งยังมีบทบาทสำคัญในยามสงคราม ด้วยการนำทัพและตัดสินใจในสมรภูมิได้โดยตรง พูดได้ว่ากงสุลทำหน้าที่คล้ายประธานาธิบดีในยุคโบราณ แต่เป็นประธานาธิบดีที่มีสองคนจักรโรมันโดดเด่นอย่างมากในการทำสงคราม และขยายอำนาจด้วยกองทัพที่มีระเบียบวินัยและการจัดการที่ดีทำให้โรมโฟมสามารถเอาชนะศัตรูและครอบครองดินแดนใหม่ได้อย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งกลายเป็นจักรวรรดิที่ทรงอิทธิพลต่อการเมืองเศรษฐกิจและวัฒนธรรมในบริเวณทะเลเมดิเตอร์เรเนียน แต่อีกด้านหนึ่งของการทำสงครามอย่างต่อเนื่องก็คือด้านมืด สงครามแม้จะนำมาซึ่งการยึดครองพื้นที่ใหม่และการเพิ่มอำนาจ แต่ก็สร้างความอ่อนล้าแก่จักรวรรดิอย่างมาก ทหารซึ่งต้องออกรบเป็นเวลายาวนานมักเหน็ดเหนื่อยและหมดกำลังใจ สำหรับประชาชนทั่วไป สงครามหมายถึงการสูญเสีย ลูกชายพ่อหรือพี่น้องที่ไม่ได้กลับมา นอกจากนี้การทำสงครามยังมีค่าใช้จ่ายมหาศาล ไม่ว่าจะเป็นการจัดหาอาวุธยุทโธปกรณ์หรือการดูแลกองทัพ ในขณะเดียวกัน เมื่อจักรวรรดิขยายตัวก็ต้องการการบริหารจัดการและกองกำลังป้องกันมากขึ้น สิ่งเหล่านี้บั่นทอนเศรษฐกิจของโรม จนนำไปสู่ความปั่นป่วนเป็นลูกโซ่ เมื่อทหารและเศรษฐกิจอ่อนแรง ความมั่นคงของรัฐก็เริ่มสั่นคลอน และในความกล้านี้เองที่เหล่าขุนศึกได้ก้าวขึ้นมาเป็นผู้ทรงอิทธิพลขุนศึก เหล่านี้เป็นแม่ทัพ ซึ่งมีทหารภักดีอยู่ใต้บัญชาสวัสดีไฮดิทังครับไม่เพียงส่งผลต่อกองทัพ แต่ยังมีอิทธิพลในการเมืองอีกด้วย พวกเขาไม่ได้ร่วมมือกันเพื่อเสริมสร้างจักรวรรดิแต่กลับหันมาแข่งขันกันเอง เพื่อชิงอำนาจ ก่อให้เกิดความแตกแยกภายใน และนำไปสู่ความก่อหนที่รุนแรงขึ้นอิรังไตนจักรวรรดิอันเคยมั่นคงและเป็นเอกภาพเริ่มสั่นคลอน นั่นคือจุดที่เราอยู่ในตอนนี้ จักรวรรดิโรมันได้ขยายตัวและกลายเป็นมหาอำนาจ แต่ในขณะเดียวกันรอยร้าวจากภายในก็เริ่มปรากฏ การแข่งแย่งอำนาจของเหล่าขุนศึกจะนำไปสู่สงครามกลางเมือง และความขัดแย้งที่จะเปลี่ยนแปลงโรมไปตลอดกาล คราวนี้ได้เวลานำเสนอ Julius Caesar บุคคลที่โด่งดังที่สุดคนหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์โลก ซีซาร์เป็นแม่ทัพและนักวางกลยุทธ์ชั้นเลิศ การรบอันเป็นตำนานของเขายังคงถูกศึกษาในปัจจุบัน เพื่อทำความเข้าใจเรื่องยุทธศาสตร์และกลวิธี เขาสามารถพิชิตดินแดนกว้างใหญ่ โดยเฉพาะในแควนกอน ความสำเร็จทางการทหารทำให้เขาเป็นที่รักของชาวโรมอย่างยิ่ง แต่ในขณะเดียวกันก็สร้างความตึงเครียดกับวุฒิสภา เขาใช้ความนิยมและผลงานเพื่อเสริมอำนาจให้ตนเอง และสุดท้ายก็ประกาศตนเป็นเผด็จการตลอดชีวิต Dictator Polici การกระทำเช่นนี้ทำให้วุฒิสภาสูญเสียอำนาจอย่างแท้จริง และแน่นอนว่าสมาชิกวุฒิสภาหลายคนไม่พอใจเป็นอย่างยิ่ง ความไม่พอใจนี้เพิ่มพูนขึ้นเรื่อยในกลุ่มที่เชื่อว่าเขาทำเกินขอบเขตและคุกคามระบอบสาธารณรัฐ จนนำไปสู่การวางแผนลอบสังหาร ซีซาร์ถูกสังหารอย่างโหดเหี้ยมในวันที่ 15 มีนาคม ปี 44 ปีก่อน โดยกลุ่มวุฒิสมาชิกในจำนวนผู้สมคบคิดยังมีบรูตัส บุตรบุญธรรมของซีซาร์ร่วมอยู่ด้วย ตามเรื่องเล่าเมื่อซีซาร์รู้ว่าบรูตัสก็มีส่วนร่วมในการลอบสังหาร เขาได้กล่าวคำอันลือลั่นว่า แม้แต่เจ้าเช่นกันหรือนี่บรูตัส Even you mean Brutus แต่กลับเป็นเรื่องน่าประหลาดที่การลอบสังหารครั้งนั้นไม่ได้ส่งผลตามที่ผู้ก่อการคาดหวังไว้ ตรงกันข้าม กลุ่มวุฒิสมาชิกที่อยู่เบื้องหลังการสังหาร กลับถูกมองในแง่ลบหลายคนถูกสังหาร โดยผู้สนับสนุนของซีซาร์หรือแม้แต่ประชาชน ซึ่งยังคงยกย่องซีซาร์อยู่ การสังหาร Julius Caesar กลายเป็นจุดสิ้นสุดของสาธารณรัฐ และเป็นจุดเริ่มต้นของยุคจักรพรรดิในโรม หลังการลอบสังหาร Julius Caesar กรุงโรมตกอยู่ในสงครามกลางเมืองอันนองเลือด สงครามกลางเมืองหมายถึงการที่คนในประเทศเดียวกันหันมาสู้รบกันเอง เป้าหมายคือการชิงอำนาจและกำหนดอนาคตของอาณาจักร และผู้ชนะในสงครามครั้งนี้คือจักรพรรดิออกัสตัส Kejsar Augustus ซึ่งเป็นบุตรบุญธรรมและทายาทของซีซาร์ ออกัสตัส ได้กลายเป็นจักรพรรดิองค์แรกของโรม และนั่นคือจุดเริ่มต้นของยุคจักรพรรดิ ความเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่ที่สุดภายใต้การปกครองของออกัสตัส คือวุฒิสภา และกงสุลสูญเสียอำนาจทางการเมืองไปมาก ขณะที่จักรพรรดิกลายเป็นผู้กุมอำนาจเบ็ดเสร็จโดยปริยาย ออกัสตัสทำให้โรมกลับมามั่นคงหลังสงครามกลางเมือง และเปิดฉากช่วงเวลาแห่งสันติสุข และความเจริญรุ่งเรืองอันยาวนานที่เรียกว่า Pax Romana ทว่าความแข็งแกร่งนี้ก็ไม่ได้คงอยู่ตลอดไป จักรวรรดิโรมันที่เคยแข็งแกร่งและขยายตัวอย่างไม่หยุดยั้งในที่สุดก็เริ่มสั่นคลอน ปัญหาใหญ่ประการหนึ่งคือตัวขนาดกว้างขวางเกินไป เมื่ออาณาเขตแผ่ขยาย การป้องกันแนวชายแดนทุกจุดจึงทำได้ยากขึ้นเรื่อยๆ พื้นที่ชายแดนทอดยาว และเมื่อชนเผ่าเยอรมัน Germana ทางตอนเหนือเริ่มโจมตี ก็ชัดเจนว่าโรมไม่อาจส่งกำลังไปป้องกันทุกพื้นที่ได้พร้อมกัน ขณะเดียวกันก็มีปัญหาเศรษฐกิจอย่างรุนแรง เศรษฐกิจของโรมส่วนใหญ่ขึ้นอยู่กับการขยายอาณาเขต เมื่อไม่อาจยึดครองดินแดนใหม่ๆได้อีก ก็ไม่มีทรัพยากรและที่สำคัญ ทาสไหลเข้ามาเพิ่ม เศรษฐกิจของโรมอาศัยแรงงานทาสอย่างมาก ทั้งในการเกษตรงานก่อสร้าง และงานบ้าน เมื่อจำนวนทาสไม่เพิ่มขึ้น เศรษฐกิจก็ชะงักลง การค้าขายก็ยากลำบากจากระยะทางอันไกลโพ้น และความขัดแย้งภายใน ทุกปัจจัยรวมกันก่อให้เกิดพายุที่สมบูรณ์แบบ ของปัญหา การเมืองที่วุ่นวาย การพ่ายแพ้ทางการทหาร ภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ และแรงกดดันจากศัตรูภายนอก ล้วนทำให้จักรวรรดิโรมันค่อยๆแตกสลาย จักรวรรดิถูกแบ่งออกเป็นสองส่วน คือส่วนตะวันตกและส่วนตะวันออก โรมตะวันออก Östrom ยังยืนหยัดต่อไปได้อีกระยะหนึ่ง แต่โรมตะวันตก Västrom ล่มสลายในปี 606 นับเป็นจุดสิ้นสุดของจักรวรรดิโรมันตะวันตก และการเริ่มต้นสมัยกลาง ผลพวงอย่างหนึ่งจากความยิ่งใหญ่ของจักรวรรดิโรมันก็คือ มันยังคงดึงดูดความสนใจของผู้คนมาจนถึงปัจจุบัน หลายคนหลงใหลในประวัติศาสตร์ของโรม ซึ่งไม่น่าแปลกใจนัก เพราะเหตุการณ์มากมายตั้งแต่การชิงอำนาจเล่ห์เหลี่ยม ไปจนถึงความยิ่งใหญ่อลังการ ล้วนสร้างแรงบันดาลใจให้กับเรื่องเล่าในยุคใหม่ ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์วรรณกรรม หรือซีรีส์ทางโทรทัศน์อย่าง Game of Thrones จะเห็นได้ชัดว่าโรมยังคงเป็นแหล่งของแรงบันดาลใจ แต่มรดกของโรมไม่ได้มีแค่เรื่องราวน่าตื่นเต้นเท่านั้น หนึ่งในสิ่งสำคัญที่สุดที่โรมทิ้งไว้ให้เรา คือสิ่งที่เรียกว่ามรดกทางลาม Cultus Territorium Power คือแห่งวัฒนธรรมซึ่งหมายถึงทุกสิ่งที่ผู้คนในอดีตสร้างหรือปฏิบัติแล้ว เรายังใช้งานหรือได้รับคุณค่าจากมันในปัจจุบัน มันอาจเป็นแนวคิดอาคารประเพณี หรือระบบต่างๆ ที่สืบทอดต่อกันมา ยกตัวอย่างเช่น ในสวีเดนโบสถ์เก่าแก่หลายแห่ง ก็เป็นมรดกทางวัฒนธรรม ซึ่งยังถูกใช้งาน และเป็นที่สนใจของคนสมัยนี้ ไม่ต่างในอดีต ในทำนองเดียวกัน จักรวรรดิโรมันก็ได้ทิ้งนวัตกรรม และระบบไว้มากมาย ตั้งแต่ถนนเมืองไปจนถึงกฎหมายและภาษาที่เรายังคงใช้ประโยชน์ และซาบซึ้งมาจนถึงทุกวันนี้ คราวนี้เราจะเจาะลึกลงไปในมรดกทางวัฒนธรรมอันน่าทึ่งที่ชาวโรมันได้สร้างไว้ และดูว่าโลกของเรายังคงได้รับอิทธิพลจากสิ่งเหล่านี้อย่างไร หนึ่งในส่วนที่สำคัญที่สุดของมรดกวัฒนธรรมโรมันก็คือศาสนาคริสต์ อันที่จริง ศาสนาคริสต์อาจเป็นมรดกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดจากจักรวรรดิโรมันเลยก็ว่าได้ เพราะเป็นช่วงเวลาที่จักรวรรดิโรมันยังรุ่งเรืองที่ศาสนาคริสต์ได้ถือกำเนิดและแพร่ขยายขึ้นในช่วงแรกคริสเตียนถูกต่อต้านในโรม พวกเขาถูกตามล่า และคำสอนของพระเยซูไม่ได้รับการสนับสนุนจากผู้ปกครองโรมเลย แต่เมื่อเวลาผ่านไป ผู้คนกลับหันมานับถือศาสนาคริสต์มากขึ้นเรื่อย จนกระทั่งศาสนาคริสต์กลายเป็นศาสนาที่ทรงอิทธิพลอีกจุดเปลี่ยนที่สำคัญเกิดขึ้นในสมัยจักรพรรดิคอนสแตนติน ซึ่งหยุดการเบียดเบียนชาวคริสต์และประกาศให้ศาสนาคริสต์เป็นศาสนาประจำจักรวรรดิ นั่นหมายความว่าศาสนาคริสต์กลายเป็นศาสนาเพียงหนึ่งเดียวที่ได้รับอนุญาตในจักรวรรดิโรมัน การตัดสินใจครั้งนี้มีผลอย่างใหญ่หลวง ไม่ใช่แค่เฉพาะกับโรมเท่านั้น แต่ยังส่งผลต่อทั้งโลก ศาสนาคริสต์กลายเป็นพลังหลักในยุคกลาง ที่แสงที่ยังมีบทบาทสำคัญในชีวิตสังคมการเมืองและกระแทก ADP before Tiffany you number be you tower ทุกวันนี้ศาสนาคริสต์ยังคงเป็นหนึ่งในศาสนาที่มีผู้นับถือมากที่สุดในโลก หลายพื้นที่ที่เคยได้รับอิทธิพลจากการเผยแผ่ศาสนาในจักรวรรดิโรมัน ยังคงยึดมั่นในศาสนาคริสต์และบทบาทของจักรวรรดิโรมันที่ส่งเสริมการขยายตัวของศาสนา ได้หล่อหลอมประวัติศาสตร์โลกอย่างลึกซึ้ง น่าสนใจที่จะจินตนาการว่าหากคริสตจักรไม่ได้กลายเป็นศาสนาของรัฐในโรมโลกของเราอาจมีพัฒนาการไปในทิศทางที่ต่างออกไปมากเพียงใด แนวคิดค่านิยมและโครงสร้างสังคมจะเป็นเช่นไร ถ้าจักรวรรดิโรมันไม่ได้มีส่วนช่วยแพร่ขยายศาสนา อย่างไรก็ตาม มรดกของโรม โดยเฉพาะศาสนาคริสต์ยังคงกำหนดรูปแบบสังคมโลกมาจนถึงทุกวันนี้ อีกหนึ่งมรดกทางวัฒนธรรมที่สำคัญของจักรวรรดิโรมัน คือระบบกฎหมายและกระบวนการยุติธรรม ชาวโรมันนับว่าก้าวล้ำหน้ามากเมื่อพูดถึงกฎหมายและความยุติธรรม หลายแนวคิดและโครงสร้างทางกฎหมายของพวกเขายังคงถูกนำมาใช้ในปัจจุบัน หลักการที่ปฏิวัติวงการอย่างหนึ่ง คือทุกคนเท่าเทียมกันภายใต้กฎหมาย ไม่ว่าจะรวยหรือจนทหารหรือชาวนา ก็ต้องได้รับการปฏิบัติตามมาตรฐานเดียวกัน อีกแนวคิดที่สำคัญคือ ผู้พิพากษาควรเป็นบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องกับความขัดแย้งโดยตรง ระบบนี้เป็นรากฐานของกระบวนการยุติธรรมสมัยใหม่ ที่ศาลต้องเป็นอิสระในการตัดสินคดี นอกจากนี้ ชาวโรมันยังเป็นผู้บุกเบิกในการจดบันทึกกฎหมายเป็นลายลักษณ์อักษรอย่างชัดเจน และเป็นระบบตัวอย่างหนึ่งก็คือกฎหมาย 12 The 12th Tavlag ซึ่งเป็นประมวลกฎหมายยุคแรกของโรม การที่กฎหมายถูกเขียนไว้อย่างเป็นทางการ ช่วยให้ประชาชนเข้าใจและปฏิบัติตามได้ง่ายขึ้น ชาวโรมันไม่ได้เป็นเลิศแค่เรื่องกฎหมายเท่านั้น แต่ยังเชี่ยวชาญด้านโครงสร้างพื้นฐานอีกด้วย พวกเขาสร้างถนนและเมืองได้อย่างยอดเยี่ยม หลายสิ่งยังคงเหลือร่องรอยให้เห็น จนถึงปัจจุบันที่จริงแล้ว เส้นทางของถนนยุคใหม่ บางส่วนยังคงใช้ตามแนวถนนโบราณของโรม ซึ่งเป็นหลักฐานว่าชาวโรมันล้ำยุคมากเพียงใด ถนนโรมันเป็นตัวอย่างของสุดยอดวิศวกรรมในเวลานั้น สร้างด้วยชั้นหินและกรวดหลายชั้น เพื่อให้คงทนและใช้งานได้ดี เครือข่ายถนนนี้แพร่ขยายไปทั่วจักรวรรดิเชื่อมต่อเมืองมณฑลและชายแดนต่างๆ เข้าด้วยกัน ไม่เพียงแค่คนทั่วไปที่ได้ประโยชน์ แต่ยังช่วยในการเคลื่อนพลส่งสินค้าและถ่ายทอดคำสั่งได้อย่างรวดเร็ว โรมันยังมีระบบไปรษณีย์ที่มีประสิทธิภาพทำให้ข่าวสารและคำสั่งเดินทางไปถึงทุกแห่งในจักรวรรดิได้ทันท่วงที การสื่อสารและการขนส่งที่รวดเร็ว คือหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ทำให้โรมประสบความสำเร็จอย่างสูง ทั้งในด้านการทหารและเศรษฐกิจ การค้าขายคึกคัก เพราะถนนเหล่านี้ทำให้การขนส่งสินค้าเป็นไปได้อย่างสะดวก เป็นเครือข่ายที่ทำให้จักรวรรดิอันกว้างใหญ่ เชื่อมถึงกันและยังสร้างความรู้สึกเป็นเอกภาพระหว่างดินแดนต่างฝั่งด้วย เมื่อพูดถึงการสร้างเมือง ชาวโรมันก็มีนวัตกรรมไม่แพ้กัน เมืองใหญ่หลายแห่งในยุโรปในปัจจุบันล้วนมีรากฐานมาจากค่ายทหารโรมันในอดีต เช่น ลอนดอน ลอนดอน และโคโลยุน ซึ่งเริ่มต้นจากฐานที่มั่นทางทหารที่เลือกตำแหน่งทางยุทธศาสตร์ ก่อนจะพัฒนาจนกลายเป็นศูนย์กลางเมืองที่สำคัญ เมืองเหล่านี้ถูกวางผังอย่างเป็นระบบ มีถนนตรงเป็นระเบียบ มีระบบส่งน้ำสำหรับจ่ายน้ำสะอาดให้ประชาชน และอาคารสาธารณะอย่างฟอรัม หรือโรงอาบน้ำฮูส การออกแบบเมืองในลักษณะนี้ได้วางรากฐานให้หลายเมืองยุคใหม่ ชาวโรมันจึงไม่เพียงสร้างถนนและเมืองที่ยืนยาวยีแมฮาวิทีสแต่ยังทิ้งมรดกทางสถาปัตยกรรม และการวางผังเมืองไว้คนรุ่นหลังได้ใช้ประโยชน์และพัฒนาชาวโรมันยังมีความคิดก้าวหน้าด้านการเงิน พวกเขาตัดสินใจให้ทั้งจักรวรรดิใช้สกุลเงินเดียวกัน แนวคิดนี้ทำให้การค้าขายง่ายขึ้นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นประชาชนทั่วไปหรือพ่อค้ารายใหญ่ ต่างก็ใช้เงินแบบเดียวกัน จึงเข้าใจมูลค่าของสินค้าได้ทันที ไม่ว่าจะอยู่ในพื้นที่ใดของจักรวรรดิก่อนหน้านั้น เมืองหรือแคว้นต่างๆ มักผลิตเหรียญของตนเองทำให้การแลกเปลี่ยนสินค้าทำได้ยาก ต้องเสียเวลาแลกเงิน และอาจถูกเอาเปรียบในอัตราแลกเปลี่ยนแต่ การมีสกุลเงินมาตรฐานทำให้ทุกอย่างสะดวกขึ้น ส่งเสริมให้จักรวรรดิโรมันขยายตัวอย่างแข็งแกร่ง เพราะการค้าขายเป็นไปได้อย่างราบรื่น การเดินทางและทำธุรกิจก็ปลอดภัย และมีประสิทธิภาพขึ้น แนวคิดเรื่องเงินสกุลเดียวนี้ยังพบเห็นได้ในปัจจุบัน เช่นสกุลเงินยูโรของสหภาพยุโรป ซึ่งช่วยให้การค้าขายระหว่างประเทศสมาชิกง่ายขึ้น เช่นเดียวกับที่โรมเคยตั้งใจไว้ อีกสิ่งหนึ่งที่โรมเผยแพร่ออกไปอย่างกว้างขวาง ก็คือภาษาละติน ละตินเป็นภาษาหลักที่ใช้สื่อสารทั่วทั้งจักรวรรดิและมีส่วนช่วยให้ผู้คนเข้าใจกันได้ โดยไม่ติดปัญหาเรื่องภาษา เมื่อมองไปที่ภาษายุโรปสมัยใหม่ เช่นสเปน อิตาลี ฝรั่งเศส และโปรตุเกส ล้วนมีรากมาจากภาษาละติน เรียกได้ว่าเป็นบุตรหลาน ของภาษาโรมัน ถึงแม้จะไม่มีใครใช้ละตินเป็นภาษาพูดในชีวิตประจำวันอีกแล้ว แต่ละตินก็ยังคงอยู่ในภาษาที่สืบทอดต่อๆกันมา การมีภาษากลางเดียวในจักรวาล Time ในจักรวรรดิขนาดใหญ่ เช่นโรมมีข้อดีมากมาย ทำให้การสื่อสารการค้าและการทำงานร่วมกันเป็นไปได้อย่างราบรื่น ไม่ต้องแปลหรือเดาความหมายจากภาษาที่ต่างกันไป ชาวโรมันจึงวางรากฐานไว้ ทั้งในการบริหารราชการยุคโบราณ และการพัฒนาภาษาสมัยใหม่ เราจึงอาจกล่าวได้ว่า หลายภาษาที่เราพูดอยู่ทุกวันนี้ มีจุดเริ่มต้นบางส่วนมาจาก Latin ของโรม แล้วเรารู้เรื่องทั้งหมดนี้เกี่ยวกับจักรวรรดิโรมันได้อย่างไร เราจะรู้ได้อย่างไรว่าวิถีชีวิตประจำวันของชาวโรมันเป็นอย่างไร หรือสังคมของพวกเขาทำงานอย่างไร นี่คือจุดที่หลักฐานทางประวัติศาสตร์ เคลดอเข้ามามีบทบาทนักประวัติศาสตร์ใช้แหล่งข้อมูลหลากหลายประเภทในการศึกษายุคโบราณ ทั้งเอกสารที่ชาวโรมันเขียนไว้ หรือวัตถุโบราณที่นักโบราณคดีขุดค้นเจอ เช่นเหรียญ รูปปั้น และซากอาคาร หนึ่งในหลักฐานที่โดดเด่นที่สุดของยุคโรมัน ก็คือเมืองปอมเปอี Pompeji ปอมเปอีเป็นเมืองโรมันที่ตั้งอยู่ใกล้ภูเขาไฟวิสุเวียส Vesuvius ในปีคศ79ภูเขาไฟนี้ได้ระเบิดอย่างรุนแรง กลบเมืองทั้งเมืองด้วยเถ้าถ่านและหินอย่างกระทันหัน กระทั่งเมืองถูกตรึงไว้เหมือนหยุดเวลาบ้านเรือนถนน และแม้แต่ช่วงสุดท้ายของชีวิต ผู้คนถูกเก็บรักษาไว้ใต้ชั้นเถ้าอยู่หลายร้อยปี เมืองปอมเปอีถูกลืมเลือนไปนานกว่า10 ปี จนกระทั่งในศตวรรษที่18นักโบราณคดีได้ขุดค้นจนพบเมืองอีกครั้ง สิ่งที่ค้นพบช่างน่าทึ่งยิ่งนัก การศึกษาเมืองปอมเปอีทำให้เราได้เห็นภาพชัดเจนถึงสภาพความเป็นอยู่ของชาวโรมัน เห็นทั้งสถาปัตยกรรมอาหารศิลปะ และแม้แต่กิจวัตรประจำวันของพวกเขา เรียกได้ว่าเป็นเสมือน Time Capsule ของโลกโบราณ Pompeji เป็นหลักฐานที่น่าทึ่งอย่างยิ่งในการทำความเข้าใจชีวิตในเมืองโรมันโบราณ เมื่อนักโบราณคดีเริ่มขุดค้นเมืองที่ถูกกลบไว้กว่าเทนเทนเทปาปี ก็พบเมืองที่ดูราวกับถูกหยุดเวลาทุกอย่างเกิดขึ้น ในวินาทีที่ภูเขาไฟวิสุเวียสระเบิด การค้นพบอาคารบ้านเรือน ร้านอาหาร ร้านตัดผม โรงซักผ้า รวมถึงร้านขนมปัง ทำให้เราเห็นถึงการใช้ชีวิตของผู้คนในสมัยนั้นได้อย่างสมจริง สามารถจินตนาการได้ว่าถนนใน Pompeji คงเคยมีชีวิตชีวาเพียงใด เรายังได้เห็นร่องรอยของร่างผู้คนในวาระสุดท้ายจากการหล่อปูน ในช่องว่างที่เหลือหลังร่างสลายไป ทุกวันนี้นักท่องเที่ยวสามารถเดินเที่ยวใน Pompeji เห็นอาคารถนนและสิ่งของต่างๆแทบจะเหมือนกับเมื่อ2,000 ปีก่อนแม้ว่าจะเสื่อมสภาพลงไปบ้างตามกาลเวลา แต่ก็ยังไม่ได้ถูกปรับเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เหมือนเมืองโบราณอื่นๆเรียกได้ว่าเหมือนมีคนกดปุ่มหยุด แล้วทุกอย่างค้างอยู่เช่นนั้น Pompeji จึงเป็นแหล่งข้อมูลสำคัญยิ่งสำหรับการศึกษา ช่วยให้เราเข้าใจชีวิตและสังคมของชาวโรมันในแบบที่แทบจะหาสัมผัส เรมฮาลีสัมผัสได้จริง ไอ้นา นั่นทำให้ Pompeji เป็นหนึ่งในหลักฐานสำคัญที่สุด เกี่ยวกับจักรวรรดิโรมัน สุดท้ายนี้ เมื่อเราเดินทางมาถึงช่วงท้ายของวิดีโอ คุณสามารถดูรายการทางด้านซ้าย ซึ่งสรุปประเด็นสำคัญที่เราได้พูดถึง เพื่อให้เกิดความเข้าใจชัดเจนขึ้นเกี่ยวกับจักรวรรดิโรมัน และความสำคัญของมัน ตอนนี้คุณน่าจะเข้าใจแล้วว่าจักรวรรดิโรมันเติบโตขึ้นได้อย่างไร จนกลายเป็นหนึ่งในอารยธรรมที่ทรงอำนาจที่สุดในประวัติศาสตร์ และอะไรคือสาเหตุที่นำไปสู่การล่มสลายของมัน เรายังได้พูดถึงมรดกทางวัฒนธรรมที่จักรวรรดิโรมันทิ้งไว้ให้เรา มรดกทางวัฒนธรรมคืออะไร ชาวโรมันสร้างสัตว์อะไรไว้บ้างที่เรายังนำมาใช้ และพวกเขาใช้สิ่งเหล่านั้นเพื่อเสริมความมั่นคงของจักรวรรดิอย่างไร อย่าลืมด้วยว่า แม้ในทุกวันนี้ เราก็ยังได้รับอิทธิพลจากมรดกเหล่านั้นอยู่ และแน่นอนเรายังพูดถึง Pompeji เมืองที่กลายเป็นหลักฐานอันล้ำค่าในการทำความเข้าใจชีวิตประจำวันของชาวโรมัน ทำไม Pompeji ถึงมีความพิเศษขนาดนี้ และเราได้เรียนรู้อะไรเกี่ยวกับวิถีชีวิตของผู้คนในจักรวรรดิโรมัน จากเมืองที่ถูกหยุดเวลาแห่งนี้ สุดท้าย อย่าลืมทบทวนคำศัพท์สำคัญที่มีอยู่ในคำอธิบายของวิดีโอ คำเหล่านี้จะช่วยให้คุณเข้าใจเนื้อหาได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น หากคุณรู้สึกว่าต้องการทบทวนอะไร ก็สามารถย้อนกลับไปดูวิดีโออีกครั้ง ขอบคุณที่รับชม